ช่องบ้านคนงาม Logical CH ติดตามแอดมิน เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหา สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้ติดตาม สองร้อยห้าสิบสี่ คนนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ พอเราจะตามกลับไปเนาะ ระบบได้ยกเลิกนะคะ การใช้งานบัญชีนี้ เนื่องจากมีการละเมิดนโยบายต่อต้านสแปม การหลอกลวงและเนื้อหาที่ทำให้เข้าใจผิด หรือละเมิดข้อกำหนดในการให้บริการอื่นๆของ ยูทูป หลายครั้งนะคะ หรือละเมิดอย่างร้ายแรงนะคะ นี่คือช่องที่โดนปิดช่องไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำมาแจ้งไว้ให้เตือนท่านผู้ชมและยูทูบเบอร์นะคะ เตือนท่านที่ทำช่องด้วยกันมากกว่าว่า กรุณาอ่านกฎเกณฑ์กติกาในการทำช่องนะคะ เพื่อเปิดสร้างรายได้กับทาง ยูทูบ ให้เข้าใจและปฏิบัติตามนะคะ มิฉะนั้นก็จะเจอลักษณะเดียวกันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า Bye bye see you again.